สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kaze Code นะครับวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม God Eater นะครับก่อนที่เราจะไปกันที่ภาค Resurrection เนี่ยเราจะมาย้อนความกันที่ภาคแรกนะครับ เริ่มต้นนะครับตัวเอกของเรานั้นเข้ามารับการทดสอบเพื่อเป็น God Eater ที่มีหน้าที่ในการกำจัดและนำชิ้นส่วนของอารากามิ สัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นจาก Oracle Cell เพื่อเอามาทำการทดลองเพื่อหาทางยับยั้งเหล่าอารากามิที่กำลังครองโลกอยู่ในขณะนี้ ซึ่งตัวเอกของเรานั้นจะมีคุณลักษณะที่เป็น New Type ที่สามารถใช้อาวุธพิเศษที่เรียกกันว่า God Arc ได้ในระยะใกล้และระยะไกลได้อย่างอิสระ โดยที่ตัวเอกของเรานั้นจะประจำการอยู่ที่เฟนริลสาขาตะวันออกไกล และเข้าร่วมกับทีมที่ หนึ่ง ซึ่งมีอามามิยะรินโดเป็นหัวหน้าทีม ทาจิบานะซาคุยะทำหน้าที่ support โซมะชิกซอลเป็นหน่วยบุกทะลวง และเขายังเป็นลูกชายของผู้อำนวยการสาขาเฟนริวตะวันออกไกล และเราจะได้รู้ความจริงในภายหลังว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นมนุษย์ครึ่งอารากามิ ที่เกิดจากการทดลองและยังเป็น God Eater คนแรกอีกด้วย และคนสุดท้ายฟูจิกิโคตะ God Eater รุ่นเดียวกับตัวเอก แต่ว่าตัวของเขานั้นไม่ได้เป็น New Type ทำหน้าที่เป็น support เช่นเดียวกันกับซาคุยะ และในเวลาไม่นานเราก็จะได้พบกับอลิซาอิรินิกชีนาเอมิล่า God Eater New Type เช่นเดียวกับตัวเรา แต่ว่าย้ายมาจากสาขารัสเซีย โดยที่ตัวเธอนั้นถูกย้ายมาเพื่อฝึกฝนฝีมือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตัวของเธอนั้นถูกสะกดจิตโดยดรโอกุรุมะ ที่ร่วมมือกับผู้อำนวยการพ่อของโซมะ เพื่อมาจัดการกับรินโดที่เข้ามาร่วงรู้ความจริงของโปรเจกต์เอจิสโครงการที่มีฉากบังหน้าเป็นการสร้างเกราะป้องกันอารากามิ หากแต่ความจริงแล้วนั้นมันคือโครงการอาร์คที่จะทำลายอารากามิและมนุษย์ทั้งหมดที่ไม่ได้เข้าร่วมและรับเลือกให้อยู่ในโครงการทำให้อลิซาพลั้งมือขังลินโดไว้กับอารากามิ และทำให้ลินโดนั้นเสียชีวิต เมื่ออลิซาและทุกคนได้รู้ความจริงก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ทุกคนในทีมจึงได้ร่วมมือการสานต่องานของลินโดที่จะเปิดโปงความจริงให้ทั่วทั้งโลกนั้นได้รับรู้ จนกระทั่งได้มาเจอกับชิโอะอารากามิรูปร่างมนุษย์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นมนุษย์มากกว่าอารากามิ ทุกคนเลยช่วยกันดูแล โดยมีดรเพเลอร์ที่เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับผู้อำนวยการคอยช่วยดูแล เพราะเขาคิดว่าวิธีการของผู้อำนวยการนั้นมันไม่ถูกต้องและรุนแรงจนเกินไป จนกระทั่งผู้อำนวยการนั้นได้ร่วงรู้ถึงตัวตนของชิโอะและชิโอะนั้นก็คือสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้โครงการอาร์คของเขาสำเร็จ เขาจึงได้ลักพาตัวของชิโอะไป ตัวเอกและทีมจึงได้พากันออกไปช่วยเหลือ แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เนื่องจากชิโอะนั้นถูกรวมร่างเข้ากับโนวาสิ่งที่จะใช้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งโดยปราศจากเหล่าอารากามิ แต่ว่ามนุษย์คนอื่นนั้นก็จะถูกกลืนกินไปด้วยทั้งหมด ทุกคนจึงเข้าต่อสู้กับผู้อำนวยการที่เข้ารวมร่างกับอารากามิ เพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้เป็นพระเจ้าในโลกใบใหม่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนั้นตัวเอกก็สามารถกำจัดลงได้สำเร็จ แต่ว่ากระบวนการของโนวานั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังสิ้นหวัง ชิโอะที่ยังพอมีสติหลงเหลืออยู่ภายในตัวของโนวา จึงได้พาโนวาขึ้นไปกลืนกินดวงจันทร์แทนทำให้ชิโอะต้องลาจากทุกคนไปตลอดกาลและทำให้โลกนั้นรอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ท่ามกลางความเสียใจของทุกคนในทีมจบภาค God Eater ต่อมาตัวเอกของเรานั้นได้เป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งแทนรินโดที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้พบกับอารากามิชนิดใหม่นั่นก็คือฮันนิบาลอารากามิที่มีพลังในการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วทำให้โคตะนั้นประมาทและจะถูกเล่นงานแต่ตัวเอกของเราก็ได้ป้องกันไว้ได้แต่ God Arc ของเรานั้นก็เสียหายไปด้วยทำให้ต้องหยุดงานไปชั่วระยะเวลาหนึ่งในระหว่างที่ทุกคนนั้นออกไปทำงานตามปกติอารากามิตัวหนึ่งก็ได้หลุดเข้ามาที่ห้องคลังอาวุธโดยที่มีลิก้าที่เป็นผู้ดูแลอาวุธอยู่ในห้องนั้นด้วยทำให้ตัวเอกของเรานั้นต้องหยิบ God Arc ของรินโดขึ้นมาจัดการแทนแต่ถึงจะจัดการได้ตัวเอกของเรานั้นก็ถูก Oracle Cell เล่นงานเนื่องจากผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของ God Arc นั้นจะไม่สามารถใช้ของผู้อื่นได้ทำให้ตัวเอกนั้นทนความเจ็บปวดไม่ไหวและได้หมดสติไปในที่สุดหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาแล้วเราจะถูกลิก้าต่อว่าเป็นยกใหญ่ห้ามไม่ให้ใช้ God Arc ของคนอื่นอีกเป็นอันขาดเพราะจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้และเราเองนั้นจะได้พบกับเลนเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานที่ห้องพยาบาลอีกด้วยผ่านไปไม่นานหลังจากเหตุการณ์ห้องคลังอาวุธเราจะได้พบกับเรนอีกครั้งหนึ่งที่ห้องคลังอาวุธเดิมเรนนั้นบอกว่าตัวเองนั้นรู้จักกับรินโดและเคยร่วมงานด้วยแต่ว่าระหว่างที่คุยกันนั้นเรนทำท่าเหมือนจะไปจับ God Arc ของรินโดทำให้ตัวเอกของเรานั้นต้องยื่นมือไปห้ามและทำให้มือของเรานั้นสัมผัสกับ God Arc ของรินโดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราจะเห็นภาพความทรงจำผ่านทาง God Arc ของรินโดทำให้เรารู้ว่าความจริงแล้วรินโดนั้นยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นตัวเอกของเราก็ไปรายงานเรื่องที่รินโดนั้นยังมีชีวิตอยู่ให้กับทุกคนฟังทำให้ทุกคนนั้นได้เกิดความหวังและออกตามหารินโดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้พบอะไรเพิ่มเติมไปมากมายจากเดิมเลยภายในห้องพักเราจะได้พบกับเรนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรนได้ออกความเห็นว่าถ้าหากว่ารินโดนั้นกลายร่างเป็นอารากามิไปแล้วตัวของเรานั้นจะสามารถตัดสินใจจัดการรินโดได้หรือไม่ทำให้ตัวเอกของเรานั้นโกรธมากแต่ก็ได้เตรียมใจกับคำพูดของเรนเอาไว้แล้วระหว่างการค้นหานั้นเราจะได้พบกับฮันนิบาลอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้จะแตกต่างจากปกติเนื่องจากตัวของมันเป็นสีดำฮันนิบาลตัวนี้กำลังจะทำร้ายหนึ่งในทีมค้นหาทำให้ตัวเอกของเราต้องออกตัวป้องกันอีกครั้งหนึ่งแต่ในครั้งนี้เราจะได้เห็นภาพความทรงจำผ่านทางฮันนิบาลตัวนั้นว่าที่แท้จริงแล้วเจ้านี่คือรินโดที่ถูก Oracle Cell กลืนกินจนกลายสภาพมาเป็นอารากามิตามที่เรนนั้นได้คาดการเอาไว้หลังจากที่ตัวเอกนั้นได้ล่วงรู้ความจริงในเรื่องนี้ก็ตัดสินใจที่จะไปจัดการเรื่องนี้แต่เพียงลำพังเนื่องจากไม่อยากให้ทุกคนในทีมนั้นต้องเสียใจอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเรนเองก็แอบตามออกมาด้วย ในเวลาต่อมาเมื่อทุกคนในทีมนั้นรู้จึงอาสาที่จะตามมาสมทบด้วยอีกครั้งเพราะทุกคนนั้นได้เตรียมใจเอาไว้แล้วแม้ว่าจะต้องจัดการกับรินโดด้วยมือของตัวเองก็ตามเมื่อทุกคนในทีมนั้นมาถึงก็จะพบว่าตัวเอกของเรานั้นได้จัดการฮันนิบาลลงได้แล้วแต่ฮันนิบาลนั้นกำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะพบว่ารินโดนั้นได้อยู่ที่หน้าอกของฮันนิบาลตัวนั้นด้วยเรนจึงบอกว่าต้องใช้ God Arc ของรินโดเท่านั้นถึงจะจัดการได้และต้องรีบจัดการในทันทีเพราะไม่อยากให้รินโดนั้นฆ่าพวกพ้องของตัวเองทุกคนนั้นได้พยายามคุยกับรินโดจนรินโดนั้นได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งและบอกให้ทุกคนรีบหนีไปแต่ว่าทุกคนนั้นยืนยันว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นและจะช่วยรินโดกลับไปให้ได้แต่ว่าตัวของรินโดเองก็เริ่มจะครองสติไม่อยู่ แล้วก็ออกคำสั่งให้คนหนีไปอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันตัวเอกของเราก็ตัดสินใจหยิบ God Arc ของรินโดขึ้นมา และจัดการกับรินโดได้สำเร็จ พร้อมทั้งใช้มือข้างที่ถูก Oracle Cell กลืนกินนั้นต่อยเข้าไปที่คอของฮันนิบาลทำให้ทั้งเรนและตัวเอกนั้นหลุดเข้าไปในความทรงจำของรินโด ภายในความทรงจำตอนที่รินโดนั้นถูกขังอยู่กับอารากามิ เราจะได้รู้ความจริงว่าตัวตนที่แท้จริงของเรนนั้นคือ God Arc ของรินโดนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะช่วยรินโดสู้กับฮันนิบาลสีดำภายในจิตใจของตัวเอง และสามารถเอาชนะทำให้รินโดนั้นกลับมาเป็นมนุษย์ได้ในที่สุด จบภาค Burst จบแล้วนะครับสำหรับคลิปย้อนความ God Eater ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนื้อเรื่องเต็มๆ และความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคร สามารถย้อนดูได้ใน playlist ด้านนี้ได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในเนื้อหาภาค Resurrection ครับผม บ๊ายบาย